สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะวรพัชสอนซาซิโรโซพลค่ะอยู่ในช่วงของจิฮิตรีสัญจรอยู่กับพี่แต้ค่ะที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะก่อนอื่นนะคะอยากจะให้พี่แต้ได้แนะนำตัวก่อนนะคะสวัสดีผู้ฟังไหน่ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพี่ชื่อจริงเหรอคะเอาชื่อเล่นก็ได้ค่ะชื่อเล่นชื่อแต้ค่ะพี่แต้นะคะปีนี้พี่แต้อายุ ท่าจะ44เต็มค่ะอายุ44ปีนะคะชื่อพี่แต้นะคะพี่แต้ขาก่อนที่จะร่วมทานจีเทต ر เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะเรื่องสายตาค่ะสายตาแย่มากมที่แย่มากเป็นเป็นอะไรคะคือว่าตามันตามันแบบตาต้อค่ะเป็นตาต้อตาต้อะนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปรักษาไม่ได้ไปทําอะไรค่ะตาเป็นเป็นตาต้อข้างเดียวป่ะคะข้างเดียวค่ะข้างขวาข้างขวาข้างเดียว มองไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะมันรู้สึกว่าจะฟางอะค่ะพี่แต้เป็นตาต้อมากี่ปีคะไม่รู้ตัวเองอะแต่ว่ารู้สึกกับปีนี้แย่มากค่ะแย่มากเลยเป็นมานานละนะคะแต่มาปีนี้รู้สึกว่าจะซุดหนักหน่อยนะคะซุดหนักเคยเคยค่ะเคยไปหาหมอ๋อแต่หมอเขาให้ยามากินก็มันก็ไม่ไม่ดีขึ้นอะค่ะอ๋อไปหาหมอมาแต่ว่ารักษามาหลายวิธีแล้วยังไม่ดีขึ้น พี่แต้ขานอกจากเรื่องของตาต้อมีปัญหาสุขภาพด้านอื่นไหมคะนอนไม่หลับอนอนไม่หลับอะไรอีกคะปวดหลังปวดหลังป,วด,งปวดขาขาปวดมาก<อ>ขาซ้ายค่ะปวดมากเบียดปวดอยู่ขาเดียวค่ะโอ้สาเหตุคุณหมอบอกไปเห้อมาจากอะไรขา่ากล้ามเนื้ออักเสบอ๋อมาจากกล้ามเนื้ออักเสบเขาไม่ปวดขา,ขาโอหลายโรคมากเลยเนาะ เคยเคยไปตรวจแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเอ็กซเรย์แล้วเขาบอกว่าแค่กล้ามเนื้ออักเสบอะขาที่ปวดว่าปวดเยอะเนี่ยปวดมานานกี่ปีแล้วคะพี่ขานี้มาปวดทีหลังค่ะแต่ก็มไม่จําไม่ได้ว่ากี่ปีค่ะ <c oughs> แต่ว่าหลังอ่ะปวดนานมากเลยปวดมาจะสิบปีแล้วเนี่ยอืแล้วหลังจากที่ได้ทานจีเทรีเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรดีขึ้นบ้างก็รู้สึกว่าตัวก็เบานะอืตัวเบาขึ้น ตัวเบาแล้วก็ใส่ตารู้สึกว่าจะดีตาเป็นที่เป็นต้อนะคะ,ะมันจะสว่างขึ้นแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่จะสว่างสว่างกว่าเดิมค่ะหลังที่เคยปวดมาสิบปีก็มันก็รู้สึกจะเบาอะนะเบาแต่ว่าก็ยังแค่คกินแค่เจ็ดวันเองก็ยังไม่รู้ผลมาเพิ่งทานได้แค่เจ<ะ>็วันเองนะคะพี่แต้ทานวันละกี่เม็ดคะเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดค่ะ เช้าสอนก่อนนอนสองตามสูตรเป๊ะเลยนะคะเพิ่งได้เจ็ดวันนี่กําลังสั่งกล่องที่สองมาทานค่ะนะคะขาที่ปวดเบาขึ้นไหมคะก็รู้สึกว่าดีดีอาการนอนไม่หลับแล้วคะเป็นยังไงบ้างนั่นดีเลยค่ะดีเลยเพราะว่าตอนนอนสองทุ่มเพราะว่าจะนอนสองทุ่มค่ะแล้วก็ตื่นประมาณตีสามไปเลยตีสามแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะลุก ก็คือสองทุ่มถึงตีสามคือรวดเดียวเลยรวดเดียวค่ะจากปกติก่อนหน้าเนี้การนอนหลับเป็นยังไงคะสองครับสองชั่วโมงค่ะสองชั่วโมงตื่นทีตื่นทุกสองชั่วโมงใช่แต่ตอนนี้คือรวดเดียวเลยใช่ทั้งเจ็ดวันที่ทานจีเิตรีเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะนะคะน่าดีใจมากๆเลยนะคะ,คะที่สุขภาพดีขึ้นทุกๆอย่างนะคะแล้วตรงไหนอีกบ้างที่ดีขึ้นผิวพรรณหน้า ก็ไม่ได้สังเกตช่วงตัวชะแต่สังเกตช่วงหน้าดิพูดว่าหน้ามันจะดีพอเ่าอะค่ะหน้าจากหน้า <พอ S 2> ที่เคย,ยาคจากหน้าที่มันเคยแบบเหี่ยวๆอ่ะมันก็รู้สึกว่ามันดีอะมันตึงขึ้นปกติมีฝ้าไหมคะมีค่ะตอนนี้ฝ้าจางลงไหมคะก็รู้สึกว่าดีขึ้นนิดหน่อยอะคะอ่ะเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้วนะเพิ่งเจ็ดวันเองเนาะ ดีขึ้นค่ะแต่เจด็ดวันนี้มันก็คงจะเห็นผลช้านะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก,ก็รู้สึกว่าดีแล้วค่ะอพอใจแล้วะนะคะนี่คือคำยืนยันจากพี่แต้นะคะหลังจากได้รับประทานจ h 3ตรีนะคะ,ะ,ะพี่แต้คะอยากจะให้พูดถึงนะคะแนะนำะนะคะผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าจ h 3ตรีให้กับผู้ฟังทางบ้านหน่อยที่กำลังฟังเราสองคน จัดรายการอยู่ในขณะนี้นะคะว่าตัวนี้เป็นยังไงพิธาแล้วดียังไงบ้างนะคะพูดจางใจเลยค่ะคิดยังไงพูดอย่างนั้นเลยค่ะก็อยากจะให้คนที่ที่ในตัวที่ว่ามีมีโรคหรือว่าอะไรอยากจะให้เขาเขาเปิดใจกินนะคะอยากจะให้เขาเปิดใจกินสักนิดค่ะเพราะว่าใช่ถ้ายังไงอะเพื่อจะหายอะเพื่อจะถูกยาตัวนี้ค่ะ พ่อเป็นยาแบบอาหารเสริมะค,ะค่ะค่ะนี่คืออาหารเสริมนะคะไม่ใช่ยาค่ะนะคะ<ช>นี่ก็คือน้ําเสียงใสๆนะคะที่ออกมาจากใจของพี่แต้นะคะณนะอำเภอดําเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีที่รับประทานแล้วเพียงแค่เจ็ดวันนะคะสายตาที่เป็นต้อกตะต้อเนื้อใช่ไหมคะพี่ใช่ต้อเนื้อก็ดีขึ้นอาการปวดหลังที่เป็นมาสิบกว่าปีก็เบาตัวขึ้นปวดน้อยลงขาที่เคยบวมเคยปวดก็ปวดน้อยลงค่ะ ฟ้าที่แก้มก็จางลงหน้าตาดูสดใสนะคะอิ่มเอิบขึ้นนะคะจากนอนหลับก็นอนไม่หลับ,น,น,ลบนะคะ,คะก็นอนหลับสนิทนะคะสอนในนามของบริษัทดีนอนนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะคะที่ได้ฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณานะคะแล้วก็ทบทวนฟังด้วยเหตุด้วยผลถ้าจีนิตรีสามารถที่จะช่วยทําให้โรคที่ท่านเป็นอยู่บรรเทาเบาบางลงได้นะคะ เราทุกคนยินดีค่ะที่จะส่งมอบนะคะจีฮิตรีถึงผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่านอยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงวันนี้สอนกับพี่แต้นะคะต้องขออนุญาตลาผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะโอกาสหน้าคงเจอกันใหม่ค่ะ,ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ